เข้าสู่ค่ะ Samsung Ultimate Space พื้นที่ที่นำเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมโทรศัพท์มือถือจาก Samsung นั่นเองค่ะ กับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆจาก Samsung ถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วเชิญทุกท่านไปพบกับ Samsung Smart Lady
ไฟล์ของ Microsoft Office ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้ว
บอกภาพ ตำแหน่งข้อมูลรวมไปถึงรายชื่อสถานที่กับบัตรกำนัล gift voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า ห้าร้อย บาทเฉพาะโฟนรอบละสองเครื่องเท่านั้นค่ะ
The world turns quickly. Technology runs fast. How about your imagination? Turn on your senses and let us take you furthermore. Samsung Galaxy Tab. More possibility on the go.
จริงๆ Galaxy Tab เนี่ยเรามองว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนในแง่ของไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคนะครับ
คือเราสองคนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในแง่ของคนที่เริ่มเริ่มมีชีวิตในเมืองที่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นผมว่าอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาตอบโจทย์ในชีวิตเขาได้มากขึ้นนะครับ
มีประสบการณ์ในการทัชที่แบบมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ อยากทราบถามคุณจ๋าก่อนก็ได้
สำหรับจ๋าค่ะจ๋ารู้สึกว่ามันมีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราได้ใช้เยอะดีค่ะ
เขาส่งอีเมลมาเลย จะใช้ในการทำงานซะมากกว่า แล้วอย่างบางทีถ้าเราว่างๆเนี่ย ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ด้วยในเครื่อง
ทำไมการตอบแล้วดูดี
Exclusive ค่ะที่เราจัดไว้ให้นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันนะคะขอเป็นตัวแทนค่ะจากบริษัทไทย SAMSUNG อิเล็กทรอนิกส์จำกัด
จำนวนมากนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Samsung Galaxy Workshop นะครับนะฮะครั้งที่สองนะครับ ซึ่งใครใครเคยมาครั้งแรกบ้างครับโอ้โหเยอะแยะเลยนะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะครับ ตอนนี้ Galaxy เอ่อ Samsung Galaxy ก็ไม่ได้มีเฉพาะ Galaxy S อย่างเดียวนะครับ ก็มีเอ่อ Galaxy สาม Galaxy ห้า แล้วก็น้องใหม่ น้องเล็กตัวใหญ่นะครับ Galaxy Tab นะฮะก็ในงานก็มีให้ลองเล่นนะครับ
วันนี้เราได้เปิดตัวทั้งน้องใหม่นะครับแต่ขนาดใหญ่นะครับก็คือ Galaxy Tab นะครับถ้าสนใจหลังจากจบเวิร์กช็อปนี้นะครับ ก็เรียนเชิญที่บูธ Samsung ได้นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ต้องการเรามีอยู่แล้ว เราอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับนะครับ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเหลือเวลาอีกสองวันนะครับ แนะนำเพื่อนๆมาซื้อได้ที่บูธนะครับ
เป็น webmaster Samsung Party dot com นะคะ เพิ่งจะมาเป็นได้ไม่กี่เดือนยังไงก็ช่วยแนะนำคุณด้วยค่ะ สามารถเข้าไปชมได้นะคะ
ให้มันชัดมากขึ้นเร่ง สีอะไรพวกนี้ครับ อย่างตัวเนี้ยอย่างในรูปนี้ก็คือผมจะให้เพื่อนอยู่ประมาณเนี้ยสังเกตว่ารูปแรกผมถ่ายแบบธรรมดาก็คือท้องฟ้าก็จะเห็นทุกอย่างชัดเจนหมดเลย แต่ว่าหน้าคนเนี่ยมองไม่เห็นเพราะว่าแสง จุดกำเนิดแสงอยู่ด้านหลัง
เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับด้าน เอส เอ็ม เอส นะ จริงๆแล้ว เอส เอ็ม เอส บนบนเครื่องมือถือหรือของ Samsung Galaxy เนี่ยเขาก็มีโปรแกรมที่ที่ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า HandSense เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ครอบกับโปรแกรม เอส เอ็ม เอส อีกทีหนึ่ง
เป็นการที่มีประโยชน์มาก
ก็จริงๆก็ซื้อ Samsung Galaxy S มาไม่นาน จริงๆเราก็มีการแบบว่าเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นบ้างแล้วค่ะ แต่ว่ามางานนี้ก็เอ่อจะได้รับทิปเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะการใช้งานต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันเกมที่น่าสนใจด้วยค่ะ ก็รู้สึกมีประโยชน์มาก
คุณที่จัดงานครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าแบบได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเผอิญว่าจริง ๆ เพิ่งซื้อ Samsung Galaxy S มาในงานนี้เอง ก็เห็นทาง Samsung Party จัดงานในเว็บไซต์ว่าจะมีการ register แบบมาสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบสนใจอยากจะมาลง ก็ถือว่าได้เอ่อประโยชน์ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอยากให้จัดละเอียดถือว่าเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือรุ่นอะไรบ้างมีสองรุ่นตอบให้ครบนะคะ
เพราะว่าดีไซน์โดนใจครับ
ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวบอกกันก่อนเลยนะคะว่า มนต์สีชายาม